คณะวิทยาการจัดการร่วมกับศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดกิจกรรมวัยรุ่นปล่อยของตลาดนัดผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณหน้าอาคาร สี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชันชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดีเป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรม และกล่าวรายงานโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สามารถอัยกร คณบดีคณะวิทยาการจัดการ จากนั้นเป็นการเล่าประสบการณ์โดยผู้ประกอบการร้านกัจจังคาเฟ่เพื่อแบ่งปันประสบการณ์การทำธุรกิจและสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักศึกษา นอกจากนี้บรรยากาศภายในงานยังจัดให้มีกิจกรรมตลาดนัดที่ออกร้านโดยนักศึกษาของคณะวิทยาการจัดการทั้งหมด สี่สิบ กลุ่ม และมีการจัดแสดงดนตรีจากสาขาวิชาดนตรี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ซึ่งมีผู้สนใจเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ แนวทางการจัดทำหลักสูตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ตามมาตรฐานการอุดมศึกษา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมบูรณ์ชาวชัยโขง รองอธิการบดีเป็นประธานกล่าวเปิดการอบรม และอาจารย์วุฒิพงษ์พันธุมนันท์ ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนกล่าวรายงานพร้อมด้วยอาจารย์ที่เข้าร่วมกว่า หกสิบ คน ซึ่งมีวิทยากรบรรยายผ่านระบบซูมได้แก่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จินดาพร จำรัดเลิศลักษณ์ ผู้อำนวยการสำนักศึกษาทั่วไป มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประสาทเนืองเฉลิม อาจารย์ภาควิชาหลักสูตรและการสอนคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม การจัดอบรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจในแนวทางการจัดทำหลักสูตร ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการวางแนวทางการจัดการศึกษา และเป็นตัวกำหนดทิศทางของการศึกษา ในการที่จะให้ความรู้การเสริมสร้างเจตคติ ตลอดทั้งการฝึกฝนในด้านต่างๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนารอบด้าน ที่จะทำให้การศึกษาดำเนินไปสู่เป้าหมายและมีคุณภาพ วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และอำเภอกุดบาก พร้อมด้วย เจ็ด ภาคีเครือข่ายได้แก่ เทศบาลตำบลกุดไห เกษตรอำเภอ สาธารณสุขอำเภอ ปศุสัตว์อำเภอ พัฒนาการอำเภอ องค์กรสตรี และมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ได้จัดกิจกรรม Kick Off โครงการอำเภอบำบัดทุกข์ บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน เสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลกุดไห อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ซึ่งมีผู้เข้าร่วมประกอบด้วยนายอำเภอและปลัดอำเภอกุดบาก ทีมนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง เทศบาลตำบลกุดไห พร้อมตัวแทนชุมชนในพื้นที่ และทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครได้แก่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิจิตาสุจริต อาจารย์ดอกเตอร์สุทธิสาซองเหล็กนอก และอาจารย์ดอกเตอร์สุธาสินีคุปตบุตร พร้อมคณะทำงานการจัดกิจกรรมดังกล่าวเป็นเวทีในการเสวนาร่วมกันในการทบทวนสถานการณ์ปัจจุบันของพื้นที่ตำบลกุดไห การวิเคราะห์ สวอต ในประเด็นการแก้ปัญหาความยากจน เสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง รวมไปถึงการหารือแนวทางกิจกรรม แนวปฏิบัติในการแก้ไขปัญหา เพื่อทำให้เกิดแนวทางการดำเนินการในระยะต่อไป กองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครจัดอบรมหลักสูตร วิศวกรสังคมรุ่นที่สอง โครงการพัฒนา Soft Skill ให้กับนักศึกษาด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม ณ หอประชุมจามจุรีสอง มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยอาจารย์ดอกเตอร์พรเทพเสถียรนพเก้ารองอธิการบดี เป็นประธานกล่าวเปิดการอบรม และนางวาสนาจักรีผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษากล่าวรายงาน พร้อมด้วยผู้บริหารและอาจารย์ที่ดูแลงานด้านกิจการนักศึกษาเข้าร่วมการอบรมดังกล่าวจัดขึ้นในวันที่ สามถึงห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สาม วัน ซึ่งมีกิจกรรมที่จะพัฒนา Soft Skill เพื่อเกิดทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือเป็นนักคิด นักสื่อสาร นักประสาน และนักสร้างนวัตกรรมให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครที่เข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อย คน วันที่ สองถึงหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถาบันวิจัยและพัฒนาพร้อมนักวิจัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา กรุงเทพมหานคร ในการนี้ ดอกเตอร์คันชิตสิงห์สุข นักวิจัยจากศูนย์ความเป็นเลิศด้านพลังงานทางเลือก เข้ารับพระราชทานเกียรติบัตรรางวัลการวิจัยแห่งชาติ ผลงานประดิษฐ์คิดค้นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทรางวัลประกาศเกียรติคุณ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีในผลงานเรื่อง เครื่องอบลมร้อนแบบพาราโบลาโดม พลังงานเซลล์แสงอาทิตย์เคลื่อนที่ได้ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริตชันชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดี พร้อมผู้บริหาร คณะนักวิจัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เข้าเฝ้ารับเสด็จ และร่วมแสดงความยินดี รวมทั้งร่วมกิจกรรมภายในงานครั้งนี้ได้แก่เป็นกรรมการประเมินผลงาน iNew Gen Award สองพันยี่สิบสาม ระดับมัธยมศึกษา และจัดแสดงนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ที่ได้รับรางวัล สิ่งประดิษฐ์จากหน่วยงานเครือข่าย กลุ่มเกษตรกรสร้างมูลค่า ผลงานรถเข็นสูบน้ำพลังงานเซลล์แสงอาทิตย์แบบมัลติฟังก์ชัน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ก้องภพชาอามาตย์ ซึ่งได้รับความสนใจจากนักวิจัย อาจารย์ นักเรียน นักศึกษาทั้งในและต่างประเทศ ตลอดจนสื่อมวลชนเป็นจำนวนมาก